แล้วนะคะโบเบแล้วนะ โบเบแล้วนะคะ
ใช่เลยครับ
เอาละค่ะ
ครับ
แล้วนี่ท่าปากอะไรคะเนี่ย <laughs> ที่ท่าปากอะไรคะเนี่ยฮะมีท่าปากด้วยนี่นะคะฮะ
มันจะตายมันจะตาย
โอ้ยคุณป้อนไม่ทันแล้ว
บอกเลยครับบอกเลยครับบอกเลยครับ
หายใจหน่อยที่คุณ
มันจะฆ่ากระดอกบอกเลย
หายใจหน่อยสิเฮียบิ๊ก
มันจะฆ่ากระดอกกระดอก
ออกซิเจนไม่มีเหรอเฮีย
ไม่ใช่หายใจเข้าออกครับความหมายคำว่าหายใจหน่อยหมายถึงกินแล้วพักบ้างค่ะลูก
มันจะฆ่ากระดอก
ไม่ใช่หายใจเข้าหายใจออก
จะตายบอกเลยครับมันจะตายบอกเลยครับ
กินอันนี้หมดแล้วก็โบเบแล้วค่ะคำสุดท้ายละโบเบแล้ว
กอง
ใครเอาไปทิ้งแล้วค่ะกล่องเอาไปทิ้ง
เลย ใช่บอกเลยครับจะฆ่ากระดอก
ต่อไปทานอะไรคะ
กินมันจะตายครับ
ไก่หมดแล้วค่ะจบแล้วทานน้ำก่อน
จากอยู่ใจกระชากกระชากกระจะออกครับ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ก็หมดแล้วค่ะคุณ
กินมันจะตาย
ไก่หมดแล้วค่ะ เอาสังขยาต่อไปไหม
เอาสังขยาก่อนครับ
ไป